ปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลง เป็นปรากฏการณ์ที่เกี่ยวข้องกับพระอาทิตย์ โลก และดวงจันทร์ ซึ่งเป็นผลมาจากแรงดึงดูดที่ดวงจันทร์และดวงอาทิตย์กระทำต่อโลก โดยดวงจันทร์จะมีอิทธิพลต่อโลกมากกว่าดวงอาทิตย์ เนื่องจากดวงอาทิตย์อยู่ห่างจากโลกถึง 390 เท่า ในขณะที่ดวงจันทร์อยู่ใกล้โลกมากกว่า แรงดึงดูดของดวงจันทร์จึงมีอิทธิพลทำให้เกิดน้ำขึ้นน้ำลงมากกว่าดวงอาทิตย์ ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบแรงดึงดูดระหว่างมวล ก็จะเห็นได้ว่าแรงดึงดูดระหว่างมวลระหว่างโลกและดวงอาทิตย์นั้นน้อยกว่าแรงดึงดูดระหว่างโลกและดวงจันทร์เป็นอย่างมาก จากการที่โลกหมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบทำให้บริเวณต่างๆของโลก ด้านที่ใกล้ดวงจันทร์และด้านตรงข้ามดวงจันทร์ เกิดปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลงวันละ2รอบ โดยขณะที่โลกหมุนรอบตัวเองนั้น น้ำขึ้นจะเกิดบนผิวด้านที่หันเข้าหาดวงจันทร์ เนื่องจากเป็นจุดที่ใกล้ดวงจันทร์มากที่สุด แรงดึงดูดระหว่างดวงจันทร์กับโลกจึงมีความเข้มมาก นอกจากนี้ น้ำขึ้นยังเกิดบนผิวโลกด้านที่อยู่ตรงข้ามกับดวงจันทร์ด้วย แต่ไม่ใช่เพราะแรงดึงดูดมากกว่าบริเวณอื่นเช่นเดียวกับด้านที่อยู่ใกล้ดวงจันทร์ หากเป็นเพราะผิวโลกด้านที่อยู่ตรงข้ามกับดวงจันทร์นั้น ได้รับอิทธิพลจากแรงดึงดูดระหว่างโลกกับดวงจันทร์น้อยกว่าบริเวณอื่น ปรากฏการณ์น้ำเกิด เมื่อมีการเรียงตัวอยู่ในระนาบเดียวกันของดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และโลก หรือดวงอาทิตย์ โลก และดวงจันทร์ ในช่วงเวลาที่ดวงจันทร์เต็มดวง หรือก็คือวันขึ้น 15 ค่ำ และวันแรม 15 ค่ำ แรงดึงดูดของดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ที่กระทำต่อโลกจะเสริมกันสูงสุด ทำให้เกิดปรากฏการณ์น้ำเกิด หรือน้ำขึ้นสูงสุด ซึ่งระดับน้ำที่ขึ้นสูงสุดกับระดับน้ำที่ลงต่ำสุดจะมีความแตกต่างกันอย่างมาก ปรากฏการณ์น้ำตายเกิดขึ้นในวันขึ้น 8 ค่ำและวันแรม 8 ค่ำ เมื่อดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และโลกไม่ได้เรียงตัวในแนวเดียวกัน แต่ตั้งฉากซึ่งกันและกัน โดยดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ทำมุมตั้งฉากกัน 90 องศา แรงดึงดูดของดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ที่กระทำต่อโลกจะไม่เสริมกัน ต่างฝ่ายต่างออกแรงกระทำต่อโลก ทำให้เกิดปรากฏการณ์น้ำตาย ซึ่งระดับน้ำขึ้นที่สูงที่สุดกับระดับน้ำลงที่ต่ำที่สุดจะไม่แตกต่างกันมาก ทั้งนี้จะเห็นได้ว่าปรากฏการณ์น้ำเกิดและน้ำตายมีความสัมพันธ์กับข้างขึ้นและข้างแรม โดยจะเกิดขึ้นรวมกัน 4 ครั้งใน 1 เดือน ผลกระทบของน้ำขึ้นน้ำลง น้ำขึ้นน้ำลง มีผลกระทบต่อการเพิ่มหรือลดของระดับน้ำในมหาสมุทร การที่น้ำลงอาจทำให้บริเวณช่องทางเดินเรือตื้นเขิน การเดินเรือจึงไม่สะดวก ดังนั้นนักเดินเรือจึงต้องคอยติดตามการเกิดน้ำขึ้นและน้ำลงอยู่เสมอ ปรากฏการณ์นี้ยังส่งผลต่อระดับน้ำบริเวณปากแม่น้ำอีกด้วย การที่น้ำขึ้นทำให้น้ำในมหาสมุทรไหลสู่แม่น้ำ ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้น ท่วมบ้านเรือนที่อยู่ริมชายฝั่ง และเกิดน้ำเค็มและน้ำจืดผสมกันเป็นน้ำกร่อย หากมีน้ำขึ้นหนุนสูงมากเกินไป อาจทำให้พืชสวนหรือการเกษตรเสียหายได้เป็นต้น หวังว่าทุกท่านจะได้ความรู้เกี่ยวกับปรากฏการณ์น้ำขึ้น น้ำลง น้ำเกิด และน้ำตายไม่มากก็น้อยนะคะ ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่ใกล้ตัวเรา และมีผลกระทบต่อชีวิตเรามาก แล้วพบกันใหม่ในบทความหน้า